วันนี้ช่วงเช้านายพลากร สุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคเหนือ พร้อมด้วยนายสุภรัตน์อินทราวุธรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.และคณะเดินทางไปติดตามการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำตอนล่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเสริมซ้ายอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อช่วยเหลือราษฎรตำบลเสริมซ้ายที่ประสบความเดือดร้อนในเรื่องการขาดแคลนน้ำเป็นการเร่งด่วนกรมชลประทานได้สนองพระราชดำริโดยดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำตอนล่างขึ้นเป็นโครงการชลประทานขนาดเล็กมีความจุ 2,059,800 ลูกบาศก์เมตรก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2522 ต่อมาในปี 2553 เกษตรกรมีการขยายพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มมากขึ้นกรมชลประทานจึงได้ดำเนินการปรับปรุงทำนบดินและอาคารทางระบายน้ำล้นเพื่อเพิ่มปริมาณความจุเก็บกักเป็น 2,540,000 ลูกบาศก์เมตรสันทำนบกว้าง 6 เมตรสูง 14 เมตรยาว 620 เมตรพร้อมระบบคลองส่งน้ำจำนวน 3 สายความยาวรวม 5.1 กิโลเมตรปัจจุบันสามารถช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ให้มีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่เพาะปลูกในช่วงฤดูฝนได้ 5,800 ไร่ในหน้าแล้งได้ 800 ไร่อีกทั้งยังช่วยบรรเทาอุทกภัยด้านท้ายน้ำด้วย โอกาสนี้องคมนตรีได้ร่วมปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อขยายพันธุ์และรักษาระบบนิเวศในพื้นที่ให้อุดมสมบูรณ์ทั้งได้ให้ข้อเสนอแนะแก่ทุกส่วนงานที่เกี่ยวข้องให้ทำงานร่วมกันในการพัฒนาอ่างเก็บน้ำและพัฒนากลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเกิดประโยชน์สูงสุดอันเป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปติดตามการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่จอกอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเสริมซ้ายอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในหน้าแล้งและประสบอุทกภัยในฤดูฝนโดยสำนักงานกปร.ได้สนับสนุนงบประมาณประจำปี 2558 ให้แก่กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยแม่จอกมีขนาดความจุ 154,500 ลูกบาศก์เมตร สันทำนบกว้าง 8 เมตร สูง 20 เมตร ยาว 116 เมตร พร้อมระบบส่งน้ำจำนวน 5 สาย ความยาวรวม 6.1 กิโลเมตร ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2558 สามารถส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรแก่ราษฎร บ้านศพแม่ธรรม หมู่ 2 บ้านดงหนองจอก หมู่ 9 ตำบลเสริมซ้าย รวมจำนวน 302 ครัวเรือน ได้ตลอดทั้งปี โอกาสนี้องคมนตรีร่วมปล่อยปลาลงในอ่างเก็บน้ำเพื่อแพร่ขยายพันธุ์ เป็นแหล่งอาหารโปรตีนให้แก่ประชาชนในพื้นที่ต่อไป